พุ้นน่ะ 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 ว้าย พี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ย นั่นพี่น้องเห็นบ่นั่น น้อยๆ จะออดจะแอดน่ะแม่นเบิดเลยจ้า โอ้ย มื้อนี้เจอของดีแล้วค่ะ เก็บบาดนี้เฮามาเก็บ เก็บ เก็บ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาย่างป่านะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะคะ ว่ามื้อนี้สิได้หยังบ่ มื้อนี้สิได้หยังบ่ เดี๋ยวเราสิพาย่างขึ้นไปพู้นนะคะ ย่างขึ้นไป พี่น้อง รถสิบอกว่า เราขึ้นมาเจอเห็ดพ่อใหญ่นะคะ เพิ่นว่า เธอขึ้นไปเบิ่งเบิ่ง มันคือเป็นสีเหลืองๆ เพิ่นว่า ดอกกำลังเป็นตาแกงเลยจ้า นี่ยังตะเมาะตะแมะอยู่จ้า พุ้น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  <laughs> พี่น้อง เบิ่งแน่พุ้น ยังอีกดอกหนึ่งค่ะ เฮ้ย อ้าย พี่น้อง ยังบ่ทันเบิด พี่นะ พี่นะ นี่ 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 ลาวกำลังผุดขึ้นมาจากต้นไม้ ใบไม้จ้า นี่น้อย นี่น้อยหนึ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 ว้าย พี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ย นั่นพี่น้องเห็นบ่นั่น น้อยๆ จะออดจะแอดน่ะแม่นเบิดเลยจ้า โอ้ย มื้อนี้เจอของดีแล้วค่ะ เก็บบาดนี้เฮามาเก็บ เก็บ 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 โอ้ย เบิ่งแน่นี่ ดอกน้อยๆ น้อยๆ พี่น้องจ้า เอา ดอกจะปงนะคะ เนี่ย เห็ดเผิ้งเนยจ้า เห็ดเผิ้งตัวนี้แกงแซ่บแซ่บเลยพี่น้องค่ะ เนี่ยเลยจ้า ดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งค่ะ เหลืองขะเมาะแทะแมะอยู่จ้า ว้าย <laughs> โอ้ย บ่คิดว่าสิมาพ้อเบิ่งพี่น้อง งามงามจ้า แล้วเฮาแต่ผุดดินขึ้นมานะคะ พุ้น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  แม่นไปเบิดเอาโลดจ้า คือสมาดีใจแท้พี่น้อง เบิ่งแน่ เจอหมู่หนึ่งนี่ก็พอแกงเลยนะจ้า เห็ดนี่ลาวบ่ยุบนำแน่ละกะ เป็นเห็ดที่แกงแซ่บนะคะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง ตะเมาะตะแมะอยู่เบิ่งนี่ เอานี่ในป่านี่ก็มีจ้ะพี่น้อง นี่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 ในป่านี่ก็มี เฮ้ย ตื่นเต้นละดิ แต่สิบ่พ้อจ้ะ เอาบ่นี่ เบิ่ง เบิ่งสิมันให้เบิ่ง นั่นจ้ะ พดมอดอยู่ เอ้ย ดอกงามคักจ้ะ เพิ่น มันดอกเพิ่นงาม อ่อนซ้อนคักพี่น้อง อ้าว พี่น้อง หันไปหันมา มาพ้อทางนี้อีกค่ะ เราเกือบเหยียบเพิ่นแล้วจ้ะ ว่าหันนั่น เนี่ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว
มาเก็บเห็ดกันต่อคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า